สิบ พระเหรียญยอดนิยมภาคอีสาน สิบ เหรียญพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสา จัดสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เก้า เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพรุ่นแรก จัดสร้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เหรียญหลวงปู่ดุลวัดบุรพารามรุ่นแรก จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เจ็ด เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่รอด จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หก เหรียญพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันรุ่นแรก จัดสร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้า เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกออกวัดแจ้งนอก จัดสร้างราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สาม เหรียญมนพการหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สอง เหรียญพระอาจารย์ฟั่น อาจารย์โลรุ่นแรก จัดสร้างราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเยอรุ่นแรก จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด